จริงหรือไม่ที่บอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่เบื้องหลัง 40 สว ในการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะขอให้ดำเนินคดีจริยธรรมท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ก็ยังเป็นคำถามนะครับ แต่ที่แน่ข้อเท็จจริงค่อนข้างจะประจักษ์ชัดเจนว่า กลุ่มบรรดาที่ยื่นขอให้ดำเนินคดีกับ ท่านเศรษฐาทวีสินนั้นคือกลุ่ม 40 สว และกลุ่ม 40 สว ที่ว่านี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่จะกลายเป็นปัญหาในการร่วมรัฐบาลอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่เบื้องหลังจริงนะ นะครับ เป็นเพียงคำถามและเป็นการตั้งข้อสังเกต ของหลายภาคส่วน ก็น่าจะเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไป ถ้าเป็นจริงอย่างนั้น นะพรรค พลังประชารัฐก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดตกับการเป็นนายกรัฐมนตรี และที่ผ่านมาถ้าดูข่าวสารบ้านเมืองก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ อันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ในทางสื่อทางข่าวกันเลย แต่ถ้าสมมุติว่า พลเอกประวิตร อยู่เบื้องหลังจริงนะ อย่างที่เขาว่าเฉยๆ นะครับ ว่าเอาละอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังของกลุ่ม 40 สว ที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ดำเนินคดีด้านจริยธรรมกับคุณเศรษฐาทวีสินนั้นจริงเนี่ยโอ้ เรื่องนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่า ยากแก่การที่ให้อภัยนะครับ <laughs> ยากแก่การที่ให้อภัยเขาเรียกว่าฆ่ากันเอง หรือเปล่านะอันนี้เป็นเพียงคำถามนะครับ ฆ่ากันเพื่อหวังจะเป็นหัวหน้าหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยนะเขาจะตั้งคำถามแบบนี้กัน ครับคอยดูกันต่อไปในการจัดตั้งครม.นะถ้า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างว่า นะ ก็น่าคิดละครับว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ยังจะได้ร่วม ในรัฐบาลหรือไม่ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งหรือเปล่า ที่คนธรรมนัสพรหมเผ่า แยกตัวออกมา 20 กว่าสส มาสนับสนุนรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัสนี่น่าจะรู้อยู่ดีนะครับ ว่าเรื่องนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังกันยังไงบ้าง ในการที่ให้ 40 สวนั้นยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะเจาะจงเอาคุณเศรษฐาทวีสินออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี และที่สำคัญก็คือว่า ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย ให้คุณเศรษฐาทวีสินนั้นออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งจะต้องมีการตั้งครม.ใหม่ แล้วก็ได้คุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องคิดกันละเอียดพอสมควรนะครับในการจัดตั้งครม.เนี่ยพูดกันตรงๆนะนี่ นะครับ ถ้ามีประเภท อยู่ใน พรรคร่วมรัฐบาลเดียวกันแต่กลายเป็นหอกข้างแคร่สมมุตินะ หาช่องหามุม และอาศัยคนอื่นไปเพื่อที่จะแทงข้างหน้าหรือแทงข้างหลังก็แล้วแต่เนี่ย มุมนี้เป็นมุมที่จะต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าสมควรจะร่วมเป็นคณะรัฐมนตรีหรือไม่ครับ ผมตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะครับผมอ่านสื่อดูข้อมูลน่นดูข้อมูลนี่และสำคัญคือท่านทักษิณชินวัตรท่านก็บอกว่าเอ้าใครทำอะไรไว้ก็ต้องรู้แก่ใจตนเองอะไรทำนองคล้ายๆอย่างนั้น <laughs> ครับ ตั้ง เป็นคำถาม นะครับสติเตือนกันเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายกว่านี้นะครับนะข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อ มันออกมาอย่างนี้ นะครับก็ต้องถามกันแบบตรงไปตรงมาตามภาษาจำนงไชยมงคลนี่แหละครับเอาละครับวันนี้ทักทายกันเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ